เรามาดูกันค่ะ ว่าวิธีการดูแลตัวเองและข้อปฏิบัติในการทำ Home Isolation ตามคำแนะนำของกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขมีอะไรบ้าง หนึ่ง ผู้ป่วยต้องแยกกักตัวอย่างน้อย สิบสี่ วัน โดยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ จะต้องอยู่ในที่พักอาศัยตลอดเวลา ห้ามออกไปข้างนอกตลอดเวลากักตัวค่ะ สอง ห้องนอนควรเป็นห้องส่วนตัวแยกจากคนอื่น อากาศระบายได้ดีถ้าไม่มีห้องส่วนตัวควรมีพื้นที่กว้างๆ พอที่จะนอนห่างจากผู้อื่น และต้องเปิดประตูหน้าต่างให้ระบายอากาศได้ ไม่ควรเปิดแอร์ค่ะ สาม ควรมีคนจัดหาอาหารของใช้จำเป็นให้ไม่ออกไปจัดหาเองนะคะ สี่ ผู้ที่อาศัยอยู่ร่วมบ้านต้องสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำเรื่องสุขอนามัย และการแยกจากผู้ป่วยได้ ห้า สถานที่แยกกักตัว ควรสามารถติดต่อและเดินทางมาโรงพยาบาลได้สะดวก ถ้าบ้านหรือที่พักไม่เหมาะสม ควรหาที่อื่นในการแยกกักตัวค่ะ โดยข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระหว่างกักตัว ควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่ให้คนอื่นมาเยี่ยมที่บ้าน และไม่ออกจากบ้านระหว่างการแยกกักตัว สอง อยู่ในห้องส่วนตัวตลอดเวลา หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับคนอื่น โดยเฉพาะเด็กเล็กและผู้สูงอายุ สาม ผู้ป่วยเรื้อรังต่างๆ หากมีอาการไอต้องสวมหน้ากากอนามัย แม้จะอยู่คนเดียวในห้อง หน้ากากที่ใช้ควรเป็นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ ไม่แนะนำให้ใช้หน้ากากผ้านะคะ สี่ หากจำเป็นต้องเข้าใกล้ผู้อื่น ควรเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร ห้า หากไอหรือจาม ไม่ควรเข้าใกล้ผู้อื่น ควรห่างอย่างน้อย สอง เมตร และหันหน้าไปทิศตรงข้ามกับที่คนอื่นอยู่ค่ะ หก หากไอหรือจามขณะสวมหน้ากากอนามัย ไม่ต้องเอามือมาปิดปากและจมูก และห้ามถอดหน้ากากอนามัยออกนะคะ มือจะได้ไม่ต้องสัมผัสเชื้อ แต่ถ้าไม่ได้สวมหน้ากาก ให้ใช้ต้นแขนด้านในปิดปากและจมูกเวลาไอหรือจามค่ะ เจ็ด ถูมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วยน้ำและสบู่เป็นประจำ โดยเฉพาะหลังไอหรือจาม หรือสัมผัสสารคัดหลั่ง และก่อนสัมผัสจุดเสี่ยงที่คนในบ้านจะใช้ร่วมกัน เช่น ลูกบิดประตู ราวบันได ประตูตู้เย็นค่ะ แปด คุณแม่ยังสามารถให้นมบุตรได้ เนื่องจากยังไม่มีรายงานพบเชื้อโควิด สิบเก้า ในน้ำนมค่ะ แต่คุณแม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยและล้างมืออย่างเคร่งครัดก่อนสัมผัสหรือให้นมบุตรค่ะ เก้า ถ้าเป็นไปได้ควรใช้ห้องน้ำแยกจากคนอื่น แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ร่วมกันให้ผู้ป่วยใช้เป็นคนสุดท้ายค่ะ และอย่าลืมใส่หน้ากากอยู่ห่างจากผู้อื่น สอง เมตร ปิดฝาชักโครกก่อนกดน้ำ และรีบทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมด้วยแอลกอฮอล์หลังใช้เสร็จนะคะ สิบ ทำความสะอาดห้องน้ำหรือพื้นผิวที่อาจปนเปื้อนสารคัดหลั่งด้วยน้ำและน้ำยาฟอกขาว โดยใช้สัดส่วนน้ำยาฟอกขาว หนึ่ง ส่วนต่อน้ำ เก้า ส่วนค่ะ สิบเอ็ด แยกสิ่งของส่วนตัวไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น สิบสอง ไม่รับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น ควรมีคนอื่นจัดหาอาหารให้และแยกทานคนเดียว แต่ถ้าจำเป็นต้องสั่งอาหารและรับอาหารเอง ควรให้ผู้ส่งอาหารวางอาหารไว้ในที่ที่สะดวกแล้วออกไปหยิบ ไม่ควรรับอาหารโดยตรงจากผู้ส่งค่ะ สิบสาม ซักเสื้อผ้า ผ้าขนหนู ผ้าปูเตียง แยกจากคนอื่น ใช้น้ำสบู่หรือผงซักฟอกได้ตามปกตินะคะถ้าใช้เครื่องซักผ้าใช้ผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่มได้ แต่ถ้าไม่ได้ซักเองให้เอาผ้าใส่ถุง มัดปิดปากมาวางไว้หน้าห้อง คนที่ซักให้ควรสวมถุงมือยางและล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่สัมผัสค่ะ สิบสี่ ทิ้งหน้ากากอนามัยและขยะที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่งในถุงพลาสติก ปิดปากให้มิดชิด และเขียนป้ายกำกับให้ชัดเจนว่าเป็นขยะติดเชื้อ สิบห้า ทิ้งขยะในถังที่มีฝาปิดมิดชิด และทำความสะอาดมือหลังทิ้งทันทีค่ะ สิบหก ในการแยกกักตัวควรทำอย่างน้อย สิบสี่ วัน หากครบ สิบสี่ วันแล้วยังมีอาการ ควรแยกกักตัวต่อไปจนกว่าจะหายดีค่ะ สิบเจ็ด ผู้แยกกักตัวสามารถออกมาพบปะคนอื่นหลังจากหายเป็นปกติไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยต้องสวมหน้ากากอนามัยและระมัดระวังตาม New Normal อย่างเคร่งครัดค่ะ ระหว่างที่แยกกักตัวให้ผู้ป่วยสังเกตอาการของตนเองดังนี้นะคะ วัดอุณหภูมิและค่าออกซิเจน saturation ทุกวัน ค่าออกซิเจนไม่ควรต่ำกว่า เก้าสิบหก ไม่อย่างนั้นอาจหมายถึงไวรัสลงปอดได้ค่ะ ถ้าเสมหะมากให้ระบายเสมหะโดยการจิบน้ำบ่อยๆ ใช้ยาละลายเสมหะ หากมีอาการแย่ลง เช่น หอบ เหนื่อย ไข้สูง ไม่สามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ ให้รีบติดต่อโรงพยาบาลที่รักษาอยู่ค่ะ เมื่อต้องเดินทางไปโรงพยาบาล ห้ามใช้รถสาธารณะ ให้ใช้รถส่วนตัวหรือรถของทางโรงพยาบาล ให้ทุกคนในรถใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา และลดกระจกลงเพื่อให้อากาศถ่ายเทค่ะ กลัวโควิด แต่ไม่ต้องกลัวคนที่หายจากโควิดนะคะ โควิด ป้องกันได้ ใช้ความรู้ ความเข้าใจ สร้างวินัยให้ความร่วมมือ ขอส่งพลังใจให้คนไทยก้าวผ่านโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ